ก็โอเค ก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอาทิตย์ทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผมครับคาพี่ Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวท่าเต้นใหม่นะครับผมที่ มีกิจกรรมเอาชีวิตรอด 120 นาทีหรือ 2 ชั่วโมงนะครับผมถ้าใครทำภารกิจนี้ได้ก็จะได้รับท่าเต้นนี้เลยนะครับผม
Don't underestimate me. Don't underestimate me.
เคลลี่นี่ก็บ่นจังเลยเนาะ นี่ มีปืนคิดยิงด้วยแล้วก็มีถ้วยครับ ด้วยนะ ทำไมผมจริงเขาเรียกว่าอะไรเวกเตอร์แต่ผมเรียกปืนคิดนะเพราะว่า ติดปากมาจาก PB อะเนาะปืนคิดอะมาจาก PB วันนี้ผมก็เอาไปแอคในโซนฟรีสไตล์ว่าดูว่าใครจะ มีใครดูหรือเปล่าก็เชิญไปเลยนะครับผม let's go โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ในโซนฟรีสไตล์แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมไปกันเลยนะครับ let's go ไปประตู กันเลย นี่โอ้โหมาเจอก็ สายเติมเยอะๆอยู่นะเฮ้ย ไอหัวนี้หัวบูมมาริโอเน็ตนี่ว่า ดูโหตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับผม ลองใช้ท่าเต้นเลยนะครับ เอานะ3 2 1ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าสรุปไม่มีใครมาเลยปะโถเฮ้ยมีคนใช้ว่ะเฮ้ย มีคนใช้บาเลตผมจะลองทำท่ารอบที่สองแล้วกันมาชุบชั่วชั่ว ผมใช้ท่านี้ลองใช้ท่านี้ดู นี่กูใช้วิชานินจาหรือวิชาเสียงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมดูว่าท่านี้ผมว่าอันนี้ผมสำหรับผมนะผมว่ามันก็เท่อยู่นะแต่ผมชอบสักท่าที่เป็นของ ปืน skin ระดับ สีแดงน่ะ skin พวก AK มังกรฟ้าสกาฉลาม คอบบ้า MP10 คอบบ้าแล้วก็มังกรเขียว ซองยาวมังกรเขียวนะครับผมชอบแบบนั้นเดี๋ยวผม จะลองไป เล่น ดู ไปเล่น กันนะครับผม จะเล่นแบบเพียวๆเลยไม่บอกให้นะ เอา บอกให้นะผมไม่เคยฝึกลากหัวมาก่อนเพราะผมอัดตัว หลายคนว่าทำไมไม่ฝึกลากหัวเพราะ จริงก็ฝึกก็เหมือนมันช่วยแค่ ช่วย อ๋อ โอ้ นะครับ วันที่เท่าไหร่วะจำ วันที่1 มิถุนายนนะครับผมเดือนแรกเลย ครับ เดียวเลย ไม่ได้คุยอะไรทั้งนั้น อาจจะมีหน้าของก็ หมอเลย หมอมาก หมอ ว้าวไปหนึ่งทีโธ่นึกว่าจะโดน นี่คือเป็นหนึ่งแล้วนะครับ กาอากาศเลย ดูมาริโอเนี่ยเฮ้ยพี่ก็อยากได้อยู่ แต่ไม่น่าได้ชุดนั้นเลย โอเค โอ้โห หัวแตก หัวเราแตก แตกตรงไหนวะยังไม่มี อ๋อเกิดแล้ว โอ้โห เวลาเล่นมันจะ ผมไม่เคยถ่ายคลิปเลยนะ ว้าวไปหนึ่งว้าวไปสองว้าวไปสามไม่โดนเลย โอ้โหโดนเขายิงแต่อัดตัว ไม่โดนสักนัดเลยโอ้โห สองตัว อัดตัว อัดตัวก็มีหัวใจอ่ะ ดูเจ โอ้โหเจ็บ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเอา M8 หลัง M8 โดนเลยอ่ะโดน M8 ใครจะมาเล่น โอ้โห โอ้โห ดู2 เม็ดตายโดนหัวด้วย แม่นจังเลย ผมอยากเปลี่ยนไปอยู่นะแต่ว่า มันแหลกไม่รู้เหมือนกัน ขอตัวหน่อยนะ ผมก็ขอตัว ผมไม่ขอ ไม่ ผมอ่ะ อัดอากาศอย่างเดียวเลย มายังไม่ทันเลย มายังไม่ทันแตกเลยแล้ว โอ้โหอากาศ ได้เหลือหนึ่ง เฮ้ยไม่รอดด้วย เฮ้ยยิงเต็มเปลวเต็มอิ่มเลย สอง ต่อยหลังไม่โดนเลย โอ้โห พี่ 200รู้จักไหม200อ้าวตัวเจ็บนะ นะ โอ้โหท่าเต้น อ้าวเฮ้ย อ้าว แต่อีกโอ้ โอ้โหได้แล้วโอ้ เลยระเบิดแล้วก็โดนหลังอีกโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหสเปรย์ ที่เรายาม เกลือ นะ อาจจะมีแบบเม็ดขาวบ้าง แต่แบบไม่ได้คน พูดอะไรแบบ ผมไม่ติดโอ้โห ไม่เจ็บนะ ออแกน อ้าว ไม่ตาย เน็ตมีปัญหาแน่เลย มาถึงเน็ตผมนะไม่ใช่เน็ตเขา โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โห ตัวทะลุตัวทะลุเออ เจ็บนะ เจ็บนะ มานะมา คู่รักกันแน่เลยผมมีไหมผมไม่ 2 เม็ด ใครลาด มีคนลาด ก่อนก็ โดนแค่เม็ดเดียว โดนหัวเขาเลย เอา อ้าว ไป จะหัวเขาจะหัวเราไปเลย หงอคงก็หงอดีครับ จะหงอตามทำไมก็ตามเขา โอ้โห มีคนขอไปนะครับโบตองอ๋อ มีอะไร มาพอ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  เดี๋ยวเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยนะครับ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับคือการไปแอคในโซนฟรีสไตล์ และได้ยิงฝึกลากหัวในเวอร์ชันมือถือบ้างนะครับสรุปคือไม่มีมาใครมาเลย เดี๋ยว นี่นะครับ ID ของผมเอง ID นี่ ID จริงนะครับผม นี่นะครับผมแรงนี่ก็ไม่อยากจะขิงนะ ก็ คือพี่แบบติดเกมหนักมากเลยผมบอกว่าผมว่าแบบติดก็ติดเกมมันก็ติดนะแต่ว่า ติดแบบเป็นเชิงแบบ บวกครับเพราะว่าผมไม่ค่อยติดแบบหนักมากแบบไม่ใช่หัวร้อนแบบปาโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ครับผมแบบ คุมสติตัวเองมากกว่านะมันผมมีไหมก็มีนะครับแต่ว่า ลงแบบพื้นที่แบบ พอแบบ ให้โทรศัพท์แบบได้รับผลกระทบให้แบบได้รับการกระแทกน้อยที่สุดนะครับผม ก็พยายามแบบนั้นนะ นี่ก็คือแคนของผมเองครับผม โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครอยากดูคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมและเจอกันคลิปหน้าผม
Don't underestimate me.
สวัสดีครับ เจ
Don't underestimate me.
อกัน
โอ้ดวงใจเป็นเช่นนี้รักแค่เธอจนสุดชีวิตอยากให้เธอนั้นได้มาครอง แม้ว่าตั้งจะยังไม่